อย่าฟอง จะจับที่ไหน
ถือว่าถูกคู่อีกคู่หนึ่งนะครับ
อย่าเร่งไอ้หนูอย่าเร่งเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดอย่าเร่งอย่าเร่งเฮ้ย เฮ้ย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 ตายห่าแล้วเฮ้ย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 
ทีนี้3 ยกกับ3 ยกเอาเลยครับน้องวันที่ลุมพินีเลยครับ แลกกันเลยครับไม่รอครับ ชกคนแทรกตัวไปแล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยวหมดเลย
เอา เอาโห
จานุโพตะอ้าว แต่งตัวตามนี้เลยนะครับแต่งตัวตามนี้เลย กับคู่
เอา
ยกที่สองครับผม
กันไปครับ ครับดูเดือดวันนี้ครับ ขวัญกำลังใจจากเนตรยานยนต์นะครับ เนตรยานยนต์นะครับ ถือว่า คู่ไหนเป็นคู่ดูเดือดนะครับ
มีทั้งรางวัลคู่ดูเดือดนะครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยไหว้ครูสวยงาม
ศิลปะมวยไทย
ครับยนต์กับทีมทนายซอฟนะครับ
เอาเข้าไป เอา แหมเมื่อไรจะหมดยกเนาะ
ยังอยู่ในช่วงยกที่สองนะครับ คู่นี้ ถือว่า ยังไม่เคยเจอกันที่ไหนนะครับ
ดูกันให้ดีครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ ขอโทษขอโพยกันครับ ลูกผู้ชาย คู่ขี้ดูดีนะครับคู่นี้ โอ้โห คนหนึ่งหมัด คนหนึ่งเข่านะครับ คู่ขี้ดูดีครับ คู่ขี้ดูดีครับ ปลายยก ปลายยก เอา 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 นอกกับในครับ นอกกับใน เล่นกันครับ ไปวิ่งมาหลายตลบครับ ยกสุดท้าย เอาไปทางไหนครับ
ผลการ
ใบที่ 2 ใบที่ 3 ฝ่ายแดง ครับ ถูกต้องครับ ตามภาพตามสายตานักมวยครับ ชกกันเสร็จครับ เหมือนพี่เหมือนน้องครับ เคารพกัน